เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา พันตำรวจเอกมังกรกวีกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร พันตำรวจโทยอดชายโสมคำ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร พันตำรวจตรีมงคลบุรีศรี สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร ประชุมมอบนโยบายการปฏิบัติราชการของนักเรียนนายสิบตำรวจรุ่นที่ 10 ฝึกหัดปฏิบัติราชการครั้งที่ 2 ประกอบไปด้วยนักเรียนนายสิบตำรวจจากโรงเรียนตำรวจภูธร 3 จำนวน 41 นาย และจากกองกำกับการ 7 กองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 1 นาย รวมทั้งสิ้น 42 นาย มาเพื่อฝึกหัดปฏิบัติราชการที่สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร ระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 รวม 41 วัน ซึ่งผู้กำกับการได้กำชับแนวทางการปฏิบัติให้ยึดถือระเบียบคำสั่ง ข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา และให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โดยเคร่งครัด